โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่สงสัยว่าทำไมถึงต้องมีไดร์เป่าผมที่ร้านตัดผมชายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะวันนี้ก็อยู่ในช่วงมีนาพารีวิวนะคะวันนี้นะคะมีนาก็จะมารีวิวนะคะไดร์เป่าผมนะคะที่ใช้ในร้านตัดผมชายนะคะเราต้องใช้นะคะแรงนะคะรอบนะคะในการเป่าประมาณไหนนะคะทุกคนโอเควันนี้นะคะช่างมีนาก็จะมารีวิวไดร์เป่าผมของแม็กนะคะทุกคนนี่ตัวนี้เลยค่ะโอ้โห การซื้อไดร์นะคะเราก็ต้องซื้อแบบว่าดีๆไปเลยนะคะเพราะอันตรายเหมือนกันนะเวลาเราซื้อแบบว่าปลั๊กที่มันควบคู่กับไดร์แต่ตรงหัวของเขามันจะขาดข้างในมันขาดนะเพื่อนๆเวลาเราไดร์คือไฟมันออกมาจากตรงปลั๊กอะจะระเบิดแล้วเพื่อนๆแต่มีนาด้วยความที่แบบว่าไหวตัวทันก็ดึงปลั๊กออกเร็วๆเลยนะมันก็มีกลิ่นไหม้อะ ขนาดลูกค้ายังตกใจอะเพื่อนๆเราต้องหาเลือกซื้อไดร์ที่มันดีนะคะทุกคน โอเคเรามาดูข้างในกันเลยนะคะมีพรีเซนเตอร์แบบเป็นผู้หญิงสวยงามมากเพราะอะไรถึงต้องมีพรีเซนเตอร์แบบเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้ชายคนก็ไม่ซื้อกันนะคะทุกคน อันดับแรกเลยนะคะนี่เขาจะมีนะคะ หัวให้เราสองอันนะ และสองอันนี้ใช้แตกต่างกันไหมนะคะใช้แตกต่างกันนะเพื่อนๆสำหรับตัวนี้ใช้ไดร์ผมผู้หญิงใช้ไดร์ตรงนะคะตัวนี้และเส้นผมของผู้หญิงคือหนึ่งเลยผมยาวผมหนานะตัวนี้คือไดร์ปุ๊บเอาอยู่นะคะและสำหรับตัวนี้ล่ะใช้ยังไงใช้กับใครนะคะตัวนี้สำหรับผู้หญิงใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะสำหรับเราจะไดร์วอลลุ่มนะคะหรือไดร์ม้วนนะตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับผู้ชายใช้ตัวนี้ได้ไหมนะคะสำหรับเป่าผมผู้ชายนะตัวนี้เลยเพื่อนๆเอาตัวนี้เสียบไว้แล้วก็ใช้นะคะสำหรับผมผู้ชายนะใช้ตัวนี้นะถ้าใช้ตัวนี้ คือปากมันใหญ่อะเพื่อนๆแล้วเวลาเราไดร์ผมอะคือมันฟุ้งไปหมดมันจะไม่จับก้อนเดียวกันนะคะสังเกตนะคะตัวนี้มันจะมีความยาวและกว้างกว่าและตัวนี้จะมีความที่พอดีนะคะตัวนี้ใช้ตัวนี้ดีกว่านะเพื่อนๆนี่ทุกคนเอามาจากถุงใหม่ๆเลยนะ นี่นะคะให้เราใช้ตัวนี้ที่แปรงปากที่มันแบบว่าไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างมากตัวนี้นะใส่เข้าไปค่ะสวมเข้าไปและก็จับให้มันเท่ากันแล้วก็ดันเข้าไปค่ะปุ๊บ นี่ปุ๊บอย่างนี้นะคะแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้เลยไดร์ตัวนี้มีความหนักไหมนะคะ ก็ไม่ได้หนักมากนะคะพอดีกลางๆนะคะไม่ได้เบามากและก็ไม่ได้หนักมากนะตัวนี้นะคะใช้สำหรับอะไรนะคะใช้กองนะคะเวลามี ฝุ่นมีอะไรนะคะ ตัวนี้มันก็จะจับนะคะกองไว้เลยนะ และทำความสะอาดฝุ่นขี้ฝุ่นตัวนี้ยังไงนะคะ ต้องทำนะคะ ถ้าไม่ทำนะคะ ตรงนี้มันก็จะไม่ระบายความร้อนออกนะคะ ตัวมอเตอร์มันก็จะเสียนะเพื่อนๆ แค่เราเปิดนะ หมุนแล้วก็ดันออกอย่างนี้นะคะ ตัวแกนนะคะ ตัวที่เป็นร่องเนี่ยค่ะ ตัวที่เป็นแบบเหล็กเนี่ยมันก็จะออกมา ให้เราทำความสะอาดตรงนี้นะคะ ปัดนะคะ พวกที่เป็นขี้ฝุ่นออกได้เลยนะคะ พอเราปัดเสร็จทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่เหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ ห้ามเอาไว้แบบโล่งโจ้งอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันมีพวกขี้ฝุ่นนะ พอเราเปิดนะคะ ให้เราดันออก พอเราจะเอาเข้าไปเราก็ดันเข้าอย่างนี้นะคะ เปิดเข้า เปิดเข้าอย่างนี้นะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ โอเค และปุ่มตรงนี้นะคะ ใช้ยังไงนะคะ เพื่อนๆ ปุ่มตรงนี้เวลาเราเปิดนะคะ ให้เราเปิดใช้อย่างนี้เลย เวลาปิดให้เราปิดนะคะ เนี่ย มันจะมีตัวบอกว่า O และก็ตัวเท่ากันนี้นะคะ ตัว O นี่คือสำหรับปิด ตัวเท่ากันนี่สำหรับเปิดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวช่างมีนาจะเปิดให้ดู นี่ ผมที่มันเปียกเวลาเราฉีดผมแล้วเวลาซอยเนี่ย มันมีความเปียกอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน ให้เราเปิดไปเลยค่ะ แบบสุดๆไปเลย แล้วก็ไดร์นะคะ ใช้แปรงกลมหรือว่าหวีกระดูกนะคะ ใช้มือสางก็ได้นะคะ ไดร์เพื่อที่จะดูทรงหรือเซตทรงนะคะ ให้กับลูกค้าได้เลย และสำหรับผู้ชายใช้ลมประมาณไหนดีนะคะ เดี๋ยวช่างมีนาจะมาแนะนำนะ สำหรับลมนะ คือนี่คือสุดก็คือลมเย็นนะคะ ตัวนี้ก็คือลมเย็น และกลางก็คือลมร้อนแบบกลางๆ คือร้อนไม่มากแบบไม่ร้อนหนังหัวทุกคนแบบผู้ชายยอมรับได้อะแต่สำหรับผู้หญิงใช้ลมนี้ได้ไหม คือต้องใช้แบบลมร้อนไปเลย แต่สำหรับผู้ชายเน้นย้ำให้ใช้ลมกลางๆ ที่มีนาบอกคือลมกลางๆ ห้ามใช้ลมร้อนเด็ดขาดนะคะ ถ้าคุณใช้ลมร้อนเมื่อไหร่นะคะ ลูกค้าจะสะดุ้ง และเขาไม่กล้าบอก แต่ถ้าคนไหนที่เขาเป็นคนตรง เขาจะบอกเลยว่าพี่ครับหรือช่างครับว่าหัวเขาร้อนมากอะไรเงี้ย ควรที่จะใช้ลมกลางๆและลมเย็นควบคู่กันไป เพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้าแบบแสบหรือว่าร้อนเกินไปแบบหนังหัวผู้ชายอะทุกคน ผมผู้ชายมันไม่เยอะเท่าผมผู้หญิงนะทุกคน ตรงนี้นะคะ เวลาเราไม่อยากเปิดตรงนี้นะ ก็ใช้ตรงนี้กดได้ กดระดับความร้อนความเย็นได้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยมันจะมีความแบบเป็นเย็นแบบว่าสุดโซคูลนะคะดีและ รอบนะคะในการเป่าของเขานะอยู่ที่ หกพัน นะคะ หกพัน วี นะตัวนี้คือแบบใช้ดีมากนะคะสำหรับผู้ชายนะร้านผู้ชายคือดีเลยตัวที่มีนาใช้นะคะก็จะเป็น สี่พัน วัตต์นะคะแต่ตัวนี้คือ หกพัน วัตต์ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะตัวนี้คือแนะนำเลยนะคะที่มีนาบอกว่าไอ้ตรงที่มันระเบิดอ่ะคือตรงไหนคะตรงนี้ต้องสังเกตนะคะเวลาเราซื้อไดร์เนี่ยตรงนี้มันต้องมีความปลอดภัยแบบระดับหนึ่งนะเพราะว่าเราใช้กับมือเราเนาะเวลาเราไดร์เนี่ยคือตัวสายปลั๊กหรือว่าอะไรอ่ะมันก็จะอยู่กับตัวเรานะตรงนี้มันจะหลุดได้ง่ายไหมว่าไม่มีแบบเนี้ยอย่าไปซื้อนะทุกคนจริงๆอย่าไปซื้อเลยเพราะมันอุบัติเหตุเกิดขึ้นง่ายจริงๆนะพวกสายมันขาดหลุดบ้างเพราะว่าเนี่ยมันต้องใช้ควบคู่กับตัวปลั๊กใหญ่แล้วไฟมันก็ต้องยิงมาหาเราอยู่แล้วเพื่อนๆโอเคนะ นี่นะคะก็คือไดร์นะคะเป่าผมที่ใช้ในร้านตัดผมผู้ชายนะคะโอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่สงสัยว่าทำไมถึงต้องมีไดร์เป่าผมที่ร้านตัดผมชายนะคะหนึ่งเลยนะคะเวลาเราตัดผมเสร็จนะคะเวลาเราเป่าผมให้ลูกค้าคือมันมีความสบายสำหรับลูกค้านะคะคือความสะอาดเลยนะคะอันดับสองนะเวลาเราใช้แปรงปั่นใช้ได้ไหมช่วยได้ไหมก็ช่วยได้แต่ต้องมีตัวไดร์มาเสริมด้วยนะเพื่อนๆโอเคนะคะวันนี้นะคะช่างมีนาก็รีวิวไดร์เป่าผมนะคะในการใช้ที่ร้านตัดผมชายนะคะเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างมีนานะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย